หากคุณต้องการพวงกุญแจที่มีแต่ความชิบหาย เราขอแนะนำพวงกุญแจ Jinzwaru ผลิตด้วยอะคริลิกชั้นดี แข็งแรงแตกหักได้แต่ยากใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ให้เหลท่อ ใส่เต้นเคป๊อป หรือใช้เป็นดาวกระจายกำจัดศัตรู หรือจะใช้เป็นเครื่องรางให้เล่นเกมได้เก่งขึ้น เดี๋ยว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 ว่าแปลกๆแล้วเนี้ยได้เหรอวะ ได้ดิวะ สั่งซื้อวันนี้เลย เสนอราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Jinzwaru หรือทาง Shoppee ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปซื้อเลย สิทธิพิเศษหากสั่งภายในช่วงนี้ สามารถ request ข้อความอะไรก็ได้ หลังพวงกุญแจด่วนมีจำนวนจำกัด สั่งมาแค่นี้
รีบๆซื้อกันด้วยนะจ๊ะ Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคนเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมก็มีข่าวด่วนนะครับ ผมถึง สอง ข่าวด้วยกันนะครับ ที่จะมาพูดให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน เพราะว่า สอง ข่าวนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นข่าวที่หลายคนนั้นรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ ข่าวแรกจะเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ patch สองจุดห้า นะครับ ที่ในปัจจุบันนี้ได้มีการประกาศแบบ Official และเบนโฟบเองก็ได้ออกมาพูดแล้วนะครับว่าจะมีการเลื่อนนะครับ ส่วนข่าวที่สองนะครับนั่นคือข่าวการโดน nerf แบบฟ้าผ่านะครับผมกับแชมเปี้ยน Brand ที่หลายคนนั้นได้บอกไว้ว่ามันโกงเสียเหลือเกินนะครับในที่สุด patch นี้นะครับวงเล็บว่า patch สองจุดสี่ สี่ นี้โดน nerf ทันทีนะครับไม่ใช่ patch สองจุดห้า เดี๋ยวเราจะไปเจาะข้อมูลทีละหัวข้อกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของ patch สองจุดห้า ที่กำลังจะมาในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ในสุดนะครับผมทาง Official ก็ได้ทำการประกาศออกมานะครับว่าใน patch สองจุดห้า ที่จะมาในวันที่ เก้า ตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ ได้มีการเปลี่ยนวันในการลงครับ เพราะปกติแล้วนะครับผมจะต้องมาในวันที่ เก้า ตุลาคมใช่ไหมครับ แต่ว่าใน patch สองจุดห้า นี้นะครับจะเปลี่ยนไปเป็นวันที่ สิบสาม ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าเลยจากกำหนดการไปทั้งหมด สี่ วันด้วยกัน ซึ่งคงจะมีคำถามในหัวมากมายนะครับว่าทำไมถึงเลื่อน เลื่อนทำไมเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอันนี้จะเป็นสมมุติฐานก่อนนะครับ ผมคิดว่าที่เขาทำการเลื่อนเนี่ยเพราะว่าเขาน่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวของบั๊กหรือมีการเตรียมตัวให้ทุกอย่างพร้อม และอย่าลืมนะครับว่าในช่วงเวลาเดือนตุลาคมประมาณช่วงวันที่ สิบห้าสิบหก นะครับ จะเป็นวันครบรอบเกม League of Legends ด้วย ซึ่งในวันที่ สิบหก ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ได้มีการเปิดตัวเกม League of Legends Wild Rift ขึ้นมาครั้งแรก อาจจะเป็นไปได้นะครับ ที่ใน patch สองจุดห้า นี้อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกก็ได้ ดังนั้นนะครับ เราก็ทำได้แค่รออย่างเดียวเท่านั้น แต่หลายคนก็คงจะมีคำถามนะครับว่า เอ้า อย่างนี้แล้วเมื่อไหร่ Dev Diary จะออกมา จนในที่สุดนะครับผมเราก็มีคำตอบจนได้นะครับ ซึ่งคำตอบนั้นก็ไม่ได้มาจากใครอื่นเลยครับ มาจากเบนโฟบหนึ่งในทีมผู้พัฒนาของเกม League of Legends Wild Rift ได้ออกมาทวิตเองเลยครับ โดยทางเบนโฟบนะครับได้ทำการทวิตลงใน Twitter ส่วนตัวของตัวเองนะครับ โดยเบนโฟบนั้นได้กล่าวไว้ว่า ยังไงก็ตามนะครับสำหรับคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Dev Diary ข้อแรกนะครับนั่นก็คือตัวของ Dev Diary นะครับจะถูกปล่อยออกมาในต้นเดือนตุลาคม ให้ใกล้กับช่วง patch มากที่สุด โดยที่พวกเรานะครับได้ทำการ edit หรือว่าทำการตัดคลิปอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วทุกอย่างเนี่ยก็ดูราบรื่นซะด้วย แต่ว่าพวกเราเนี่ยต้องให้เวลากับฝ่ายคอนเทนต์ของทีม เพื่อทำให้ทุกอย่างนั้นเรียบร้อย และข้อ สอง นะครับนั่นก็คือพวกเรานะครับจะทำการเปลี่ยนชื่อจาก Dev Diary ให้กลายเป็น Patch Review แทนครับ และเราก็ได้รู้แล้วนะครับนั่นก็คือ Patch สองจุดห้า นะครับจะย้ายไปวันที่ สิบสาม ตุลาคม ที่กำลังจะถึงนี้และข้อ สอง นะครับนั่นก็คือตัวของ Patch Preview นะครับนั่นก็คือตัวของคลิปวิดีโอเหมือน Dev Diary ตอนแรกอะครับจะมีมาในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับดังนั้นช่วงต้นเดือนก็ขอให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวรับแรงกระแทกให้ดีเลย แล้วเราก็มาลุ้นกันว่าใน patch สองจุดห้า นี้จะมีแชมเปี้ยนตัวไหน หรือว่าระบบอะไรที่น่าตื่นเต้นรอเราอยู่นะครับซึ่งก็มีหลายระบบนะครับที่หลายคนรอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบแชทโลก ระบบพูดใหม่นะครับผมที่หลายคนนั้นโหยหาเหลือเกินนะครับเพราะว่ามันสะดวกสบายจริงๆนะรวมถึงระบบอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเพื่อนๆคิดว่าจะมีระบบไหนเข้ามาในเกมบ้างใน patch สองจุดห้า นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับโอเคครับเราจบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของ patch สองจุดห้า ทีนี้เรามาพูดถึง patch สองจุดสี่ ซี กันบ้างดีกว่าครับซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน patch สองจุดสี่ ซี แล้วเรียบร้อยนะครับผมรอ patch สองจุดห้า ในเดือนหน้า แต่หลายคนนั้นก็คงรู้สึกตะขิดตะขวงใจอย่างมากเลยว่าเอ้ยผู้พัฒนาไม่รู้หรอว่า Brand เนี่ยมันโหดเหลือเกินเลยนะหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าตัวละคร Brand นะครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากเกินไป และหลายๆคนนั้นก็เห็นพ้องต้องกัน รวมถึงทีมผู้พัฒนาครับซึ่งตอนแรกใน patch สองจุดสี่ ซี นะครับที่ออกมาตอนแรกเนี่ยหลายคนไม่พอใจเลยครับเพราะ patch นี้นะครับพูดตรงว่ามีความเปลี่ยนแปลงน้อยมากๆนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนที่ควรจะโดน nerf อย่างตัวของ Brand หรืออะไรแบบนี้นะครับกลับไม่โดน nerf เลยนะครับผมดังนั้นผู้พัฒนานะครับผมน่าจะมองเห็นปัญหาในจุดนี้เลยทำการ nerf แบบฟ้าผ่าลงมาใน patch สองจุดสี่ ซี นี้เลยทันทีครับซึ่งบอกเลยครับว่าการ nerf ตัวละคร Brand ในครั้งนี้นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทีนี้หลายคนก็คงอยากรู้แล้วนะครับว่าตัวละคร Brand นั้นโดน nerf อะไรไปบ้างเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันง่ายๆนะครับมาเริ่มกันที่ตัวของค่าสถานะพื้นฐานก่อนเลยนะครับอัตราเลือดต่อเลเวลจากหนึ่งร้อยสิบห้าเหลือ เก้าสิบห้า เลือดที่เลเวลสิบห้านะครับผมจาก สองพันสองร้อยยี่สิบ จะกลายไปเป็น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ แทนครับเกาะต่อเลเวลจาก สี่จุดเจ็ด เหลือ สามจุดเก้า ดังนั้นเกาะที่เลเวลสิบห้า จาก หนึ่งร้อยสิบหก เหลือ หนึ่งร้อยห้า นะครับ skill ที่สองครับ Pillar of Flame damage นะครับจาก เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบห้า บวกกับ หก สิบเปอร์เซ็นต์ เอ พี ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสามสิบห้า บวกกับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี แล้วก็ Ablaze Bonus Damage หรือว่า Damage พิเศษจากการติด Passive จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นไปเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ ดังนั้นสกิลสองนี้นะครับ ถ้าจะให้แรงขึ้นก็ต้องติดสถานะ Ablaze หรือว่าติดไฟก่อนถึงจะแรงขึ้นนะครับ ใช้เพียวๆไม่ค่อยแรงแล้วนะครับ สกิลที่สามครับ Conflagration Damage ลดลงจาก เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกกับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี ลดเหลือ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ พี แล้วก็สกิล Ultimate ครับ Pyroclast Projectile Speed หรือว่าการเคลื่อนที่ของสกิลนะครับ จากปกติ หนึ่งพันหกร้อย unit ต่อวินาที ลดเหลือ หกร้อย unit ต่อวินาที แล้วก็อัตราเร่ง projectile หรือว่าการเคลื่อนที่นะครับ จาก ศูนย์ unit ต่อวินาที กลายไปเป็น ห้าร้อย unit ต่อวินาที เอาง่ายๆนะครับ นั่นคือตัวของ Brand นั้นจะตายง่ายขึ้นในแต่ละเลเวลเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่เลเวลแรกเนี่ยก็คือจะตายง่ายขึ้นเลยคือเปราะขึ้นนะครับ แล้วก็สกิลสองนะครับ ก็คือถ้าเกิดใช้ damage แบบเพียวๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยแรงเท่าแต่ก่อนแล้ว ก็คือโดน nerf damage มานิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวของ Ablaze ติดสถานะไปนะครับ หรือว่าศัตรูนั้นติดสถานะไฟเผาอยู่เนี่ยก็จะแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ส่วนสกิลที่สามนะครับผม damage ก็โดนลดหย่อนลงมานะครับผมก็คือโดน nerf ลงไป ส่วนสกิล ultimate นะครับผมก็คือการเคลื่อนที่เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะครับผมจะเห็นลูกไฟได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Brand เนี่ยโดน nerf ลงไป แต่ถามว่ายังน่าเล่นไหม ส่วนตัวแล้วผมยังมองว่าตัวละครอย่าง Brand ยังเป็นตัวละครที่ยังน่าเล่นอยู่นะครับ อาจจะมีการลดระดับลงมานิดหน่อย แต่เชื่อเถอะครับว่ายังไงซะ Brand ก็ยังคงติดอยู่ใน top tier ตัวละครที่น่าเล่นในเกม League of Legends Wild Rift ใน patch สองจุดสี่ สี่ นี้อยู่ครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับกรณีนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ก่อนจากกันนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับถือว่าเป็นการคืนกำไรกับคนดูและเป็นกิจกรรมดีๆจากทาง Riot นะครับตัวของผมเองนะครับผมจะมีตัวของ Watch Party ในรายการ Wild Rift สี่ Championship นะครับผมซึ่งผมขอบอกเลยว่าจะมีตัวของ Wild Core แจกด้วยนะครับโดยจะแจก Wild Core ทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบ Wild Core เลยนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ามีทั้งหมด ห้ารางวัล แบ่งเป็นของรางวัลตามนี้นะครับนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนตอนเที่ยงเป็นต้นไปนะครับจะแจกหนึ่งรางวัลในวันที่หนึ่งตุลาคมแจกสองรางวัลและในวันที่สองตุลาคมแจกอีกสองรางวัลนะครับซึ่งผมขอบอกเลยว่าใครนะครับผมที่อยากได้ Wild Core ฟรีๆก็อย่าลืมมาดูที่ช่อง Jinzwaru ได้เลยนะครับ สามารถดูได้ทั้ง สอง ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ยังไงก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกให้ดีเลยนะครับ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า